Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ฮาท้าร้อนต้อนรับเดือนเมษาด้วยการมาเยือนบ้านนายฝรั่งครั้งแรกของพระเอกสุดฮอตคริสพีรวัส ลีฐานัฐ เตตะวันปะทะกับแก๊งยูทูบเบอร์ตัวแม่ นัทสะบัดแปรง มิกซ์เฉลิมศรีและเอแคลร์จือปาก
โอ้สถานเลยฮะโอ้สถานเลยฮะเพลงเหมือนจะมีงูออกมาเลยเมื่อกี้เพลงเหมือนจะมีงูออกมาเลยเมื่อกี้ ผมเพิ่งรู้ว่าวันนี้เรามีพี่ Fucking Hero มาร่วมด้วยพี่ Fucking Hero มาร่วมด้วย
ไม่ใช่แค่
และฮาขากรรไกรสั่นกับเกมที่คุณจะต้องอุทานว่าแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
สถานที่ที่มีอยู่จริงบ้านหนองลีหู บ้านเสียว
บ้านเรา บ้านหนูค่ะแต่ละที่
พวกคุณเนี่ยนะครับจะได้เล่นคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าสำ
เนี่ยสัมอะไรครับขอโทษนะครับขอยืมด้วยสัมภเวสีสัมภเวสี
ไม่ใช่สัมภเวสี
สัมสอน
สัมสอนถูกต้องไปเก่งมาก
วันอาทิตย์ที่ 3 เมษายนนี้ 6:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus